คุณจำความฝันวัยเด็กของตัวเองได้ไหม ฝันที่ครั้งหนึ่งทำให้เราอยากตื่นแต่เช้าเพื่อรีบทำมัน ฝันที่ทำให้ดวงตาเป็นประกายทุกครั้งที่เล่าให้ใครฟัง แต่พอโตขึ้นเรากลับค่อยๆเก็บมันใส่กล่องล็อกกุญแจ แล้ววางไว้ในมุมที่ลึกที่สุดของหัวใจ เพราะความจริงของชีวิตบอกเราว่ามันเป็นไปไม่ได้ หลายคนค่ะเมื่อผ่านวัย 30 ไปแล้วเนี่ยก็มักจะคิดว่าการกลับไปทำตามความฝันวัยเด็กคือเรื่องเพ้อฝัน แต่ถ้าเดียบอกคุณว่าความฝันนั้นนะคะไม่เคยตาย แค่เราลืมวิธีปลุกมันขึ้นมา คุณอยากจะลองเปิดกล่องใบนั้นดูอีกครั้งไหมคะ ใน EP นี้ค่ะเดียจะคุยเรื่องของวิธีการปลุกความฝันในวัยเด็กกลับมา พร้อมสร้างเส้นทางชีวิตใหม่ เพราะคุณเชื่อไหมคะว่าเส้นทางที่คุณกำลังมองหาเพื่อใช้ชีวิตที่มีความหมายอาจซ่อนอยู่ในสิ่งที่คุณเคยรักตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็ยังเริ่มต้นมันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dear TheBetter ค่ะ ซึ่งช่องนี้จะเป็นช่องเกี่ยวกับการค้นหาตัวเอง พัฒนาตัวเองทั้งด้านความรู้ ความคิด และจิตวิญญาณ ซึ่งเดียตั้งใจทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนที่กำลังสับสนในชีวิต และอยากที่จะก้าวข้ามจากจุดเดิม ถ้าคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้นะคะ อยากที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน ช่วยกดติดตามช่องนี้และกดไลค์คลิปนี้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในชีวิตของคุณค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ วิธีปลุกความฝันวัยเด็กกลับมา หลายคนค่ะคิดว่าฝันวัยเด็กของตัวเองเนี่ยหายไปแล้ว แต่ความจริงมันไม่เคยหายค่ะ เพียงแค่ซ่อนอยู่ในความทรงจำเล็กๆที่เราไม่ค่อยได้แตะต้อง เพราะชีวิตผู้ใหญ่เนี่ยเต็มไปด้วยภาระความรับผิดชอบ และเหตุผลที่จะคอยบอกเราว่าเราควรทำอะไรมากกว่าที่เราอยากจะทำอะไร ฝันวัยเด็กค่ะมักซ่อนอยู่ในภาพจำง่ายๆ เช่นกลิ่นของดินสอสีที่เราเคยใช้วาดรูป เสียงดนตรีที่ทำให้เราหัวใจเต้นแรง หรือความตื่นเต้นตอนลงสนามแข่งครั้งแรก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะคือร่องรอยของสิ่งที่เราเคยรัก ก่อนที่โลกจะบอกว่ามันไม่คุ้มค่า เรามาดูวิธีเรียกความฝันวัยเด็กกลับมากันนะคะ เดี๋ยวขอแบ่งเป็น 4 วิธีด้วยกันค่ะ วิธีที่ 1 ก็คือการเขียนไดอารี่ว่าตอนเด็กเราชอบอะไรค่ะ ให้คุณค่ะลองหาเวลาว่างๆนะคะ ที่อยู่กับตัวเองเงียบๆเนี่ย แล้วก็เขียนลงในสมุดค่ะว่าตอนเด็กเราเนี่ยหลงใหลอะไรเป็นพิเศษ อาจจะเป็นเรื่องของการวาดรูปหรือว่าแต่งนิทานหรือการปลูกต้นไม้ การเล่นกีฬาหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่ในวัยเด็กของคุณเคยหลงใหลกับสิ่งนั้น เมื่อเขียนออกมาแล้วค่ะ คุณก็จะเริ่มเห็นแพทเทิร์นบางอย่างที่บอกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันมีพลังค่ะ ข้อที่2ค่ะก็คือลองถามคนรอบข้างค่ะว่าตอนเด็กเราเนี่ยตื่นเต้นกับอะไร บางครั้งค่ะเราตอนนี้เนี่ยอาจจะจำตัวเองไม่ได้ค่ะแต่คนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยโดยเฉพาะคนในครอบครัวค่ะหรือเพื่อนสมัยเรียนเนี่ยก็จะจำได้เด่นชัดค่ะว่าเรามีความหลงใหลเรามีความตื่นเต้นอะไรลองถามพวกเขาเหล่านั้นดูค่ะโดยคำถามอย่างเช่นตอนเด็กเธอจำได้ไหมว่าฉันชอบอะไรนะคะเมื่อคุณได้รับคำตอบค่ะอาจจะทำให้คุณยิ้มเพราะว่ามันคือสิ่งที่คุณลืมไปนานแล้วค่ะ ข้อที่3สังเกตเวลาทำอะไรแล้วลืมเวลาไปเลยค่ะ ในปัจจุบันนี้ค่ะให้คุณลองสังเกตตัวเองค่ะว่า เวลาคุณทำกิจกรรมแบบไหนค่ะทำให้คุณรู้สึกเพลิดเพลินจนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปกี่ชั่วโมง นี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังทำสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนลึกๆของคุณค่ะ ข้อที่4ค่ะ แยกความแตกต่างระหว่างความฝันกับแฟนตาซีค่ะ ความฝันที่แท้จริงค่ะมักเชื่อมโยงกับคุณค่าภายในของคุณค่ะเช่นความอิสระ ความสร้างสรรค์การช่วยเหลือผู้อื่นหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ ความแตกต่างนั้นนะคะ ความฝันเนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเพราะมันเติมเต็มจิตใจของเราค่ะแม้ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ต้องผ่านความท้าทายอย่างเช่นบางคนเคยอาจจะอยากเป็นครูค่ะเพราะว่าอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ส่วนในเรื่องของแฟนตาซีค่ะมันจะเป็นเรื่องของการที่เรามีภาพที่สวยงามที่อยากได้ผลลัพธ์โดยไม่อยากผ่านกระบวนการ อย่างเช่นอยากรวยอยากดังแต่ไม่รู้ว่าต้องทำสิ่งนั้นเพื่ออะไรนะคะเพื่อไปถึงจุดนั้นเวลาเราแยกแยะประเด็นเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราไม่รู้สึกสับสนค่ะแล้วก็จะเลือกเดินตามสิ่งที่มีความหมายกับตัวเอง การปลูกความฝันในวัยเด็กเนี่ยไม่ใช่การย้อนเวลากลับไปแต่คือการเอาสิ่งที่เราเคยรักและมีพลังค่ะมาปรับใช้กับชีวิตในปัจจุบันเพื่อให้ทุกวันเนี้ยมีความหมายมากขึ้นค่ะและเมื่อคุณเริ่มมองเห็นฝันนั้นชัดขึ้นค่ะคุณก็จะมีพลังในการสร้างเส้นทางชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจแล้วก็ทำมันด้วยความสุขจากข้างในนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างเส้นทางชีวิตใหม่แบบมั่นคงกันค่ะ การเริ่มต้นสร้างเส้นทางชีวิตใหม่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกระโดดออกจากสิ่งเดิมในทันทีค่ะแต่คือการสร้างสะพานที่แข็งแรงจากปัจจุบันไปสู่อนาคตโดยใช้เสียงในจิตใจของเราค่ะเป็นเข็มทิศและใช้เหตุผลเป็นแผนที่เพื่อให้ก้าวเดินของเรานั้นมั่นคงแล้วก็ไม่สะดุดกลางทางค่ะวิธีแรกค่ะก็คือการใช้แนวคิด small step deep root ค่ะหมายความว่าเป็นการก้าวเล็กๆค่ะแต่ว่าหยั่งรากลึกลงไป ความผิดพลาดที่ทำให้หลายคนเนี่ยล้มเหลวในการเริ่มต้นก็คือการที่เราค่ะรีบร้อนอยากที่จะเห็นผลในทันทีจนละเลยการสร้างรากฐานค่ะ แต่ถ้าเกิดเราใช้หลักของ small step ค่ะ deep root ก็คือการเริ่มจากก้าวเล็กๆทำอะไรเล็กๆนะคะ แต่ว่าอยู่กับมันจมดิ่งกับมันเหมือนที่รากอย่างลึกค่ะ เช่นเราอยากเปิดร้านกาแฟค่ะ ก็เริ่มจากการเรียนชงกาแฟก่อนนะคะ หรือว่าลองขายแบบเล็กๆน้อยๆที่บ้านหรือแถวตลาดนัดก่อนก็ได้ เพื่อทดสอบตลาดแล้วก็เก็บประสบการณ์ให้มากพอให้รากมันหยั่งลึกพอค่ะ ก่อนที่จะขยายให้เติบโตต่อไป ข้อที่2ค่ะ ฟังเสียงข้างในแล้วแปลงเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ค่ะ เสียงข้างในเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบของความรู้สึกอย่างเช่นเราอยากช่วยผู้คน อยากที่จะทำงานสร้างสรรค์แต่ถ้าไม่แปลงเป็นเป้าหมายที่วัดผลได้ค่ะมันก็จะเป็นเพียงความฝันลอยๆเท่านั้น ตัวอย่างเช่นค่ะถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากช่วยคนเนี่ย ก็อาจจะแปลงเป็นเป้าหมายว่าแบบในอีก6เดือนนี้นะเราจะไปลงเรียนคอร์สที่แบบเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราชอบแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาความรู้เหล่านี้ไปช่วยเหลือผู้คนแบบนี้เป็นต้นนะคะการแปลงความรู้สึกเป็นแผนที่ค่ะมีขั้นตอนจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราจะต้องเริ่มตรงไหนแล้วก็เดินยังไงต่อค่ะ 3ค่ะวางแผนแบบเส้นทางคู่ขนานค่ะ การที่เราจะแบบทิ้งรายได้หลักทันทีเพื่อไปทำตามความฝันของเราอาจจะเสี่ยงเกินไปค่ะโดยเฉพาะในวัยกลางคนค่ะที่มีภาระครอบครัว เส้นทางคู่ขนานค่ะคือการทำงานหลักต่อไปแต่ค่อยๆเริ่มทำงานที่จิตใจเราเรียกร้องนะคะไปพร้อมๆกันคู่ขนานไปด้วยกันค่ะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นนะคะการทำงานประจำตอนกลางวันแต่ว่าใช้เวลาหลังเลิกงานเนี่ยเอามาสร้างคอนเทนต์เอามาสร้างช่อง YouTube เอามาสร้างช่อง TikTok ของตัวเองไปอีกทางหนึ่งนะคะหรืออันที่2ค่ะก็คือการรักษารายได้จากอาชีพเดิมค่ะพร้อมทดลองขายสินค้าที่อยากทำในวงเล็กๆนะคะวิธีนี้ค่ะจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีรายได้ทางที่2แล้วก็มีเวลาเรียนรู้ปรับปรุงก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงแบบเต็มตัวค่ะ ข้อที่4การใช้การเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ lifelong learning เพื่อเสริมทักษะใหม่ ในโลกปัจจุบันนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วเนี่ยความรู้เดิมเนี่ยอาจจะไม่มากพอค่ะการเริ่มต้นเส้นทางใหม่เนี่ยจะต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเพื่อเป็นพลังเสริมให้เรานะคะอย่างเช่นการเรียนออนไลน์โรงเรียนคอร์สต่างๆอาจจะแบบหาความรู้จากในยูทูบเพื่อเพิ่มทักษะด้านที่เกี่ยวข้องของเรานะคะ หรือจะเป็นการเข้าเวิร์กช็อปคอร์สสั้นๆนะคะเพื่อฝึกลงมือจริงค่ะ หรือแม้แต่จะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์จากผู้ที่มีความประสบความสำเร็จในเรื่องที่เราสนใจค่ะ สิ่งสำคัญก็คือการมองการเรียนรู้เป็นนิสัยค่ะ ไม่ใช่แค่ขั้นตอนชั่วคราว เพราะเมื่อเราเรียนรู้ตลอดเวลา เราก็จะมีเครื่องมือค่ะ ที่เอาไว้รับมือทุกการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เรามาดูเรื่องของคนที่เปลี่ยนเส้นทางสำเร็จเพราะว่ายึดจากคุณค่าภายในกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ คุณเอมค่ะ อายุ 45 ปี เคยเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดในบริษัทใหญ่เลย แต่ว่าคุณเอมรู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันไร้เป้าหมายค่ะ หลังจากทำงานเพื่อยอดขายมาตลอด 20 ปีเนี่ย เธอก็เริ่มทำสร้างแบรนด์ของตัวเองเป็นขนมสุขภาพนะคะ ในช่วงวันหยุดค่ะ เธอเปิดเพจแชร์สูตรฟรีๆเลย และหลังจากนั้นค่ะ ก็เริ่มมีลูกค้ามาสั่ง จนในที่สุดค่ะ เธอก็ลาออกมาเปิดร้านเล็กๆ แม้รายได้จะไม่ได้สูงเท่าเดิมค่ะ แต่เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ย เธอตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ คุณบอย อายุ 42 ค่ะ อดีตเป็นนักบัญชีที่เริ่มอึดอัดกับการทำงานกับตัวเลขค่ะ แต่เขาหลงรักการเดินป่าค่ะ เขาใช้เวลาในวันหยุดเนี่ยพาคนเที่ยวแบบ Eco Tour ค่ะ ค่อยๆสร้างชื่อเสียงของตัวเอง จนกลายเป็นไกด์ทัวร์เชิงอนุรักษ์ที่มีคิวแน่นตลอดปีนะคะ รายได้ไม่แน่นอนเท่าบัญชีค่ะ แต่ว่าชีวิตก็เต็มไปด้วยความสุขและอิสระ ทั้งหมดนี้นะคะจะเห็นได้ว่าการสร้างเส้นทางชีวิตใหม่แบบมั่นคงจากเสียงภายในค่ะ จึงไม่ใช่การวิ่งหนีอดีต แต่คือการนำความรู้สึกแท้จริงมาวางเป็นแผนอย่างชาญฉลาด เดินไปทีละก้าว สร้างรากฐานให้ลึก เรียนรู้ตลอดเวลา และรักษาเสถียรภาพทางการเงินในขณะที่ปลูกความฝันไปด้วยค่ะ เมื่อถึงวันที่รากแข็งแรงพอเนี่ย คุณก็จะพร้อมที่จะยืนอย่างมั่นคงบนเส้นทางใหม่ที่เป็นของคุณค่ะ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้ค่ะ หากคุณชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากที่จะพูดคุยกับเดียหรือขอกำลังใจ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่คลิปนี้ค่ะ เดียจะเข้ามาตอบให้กับทุกคอมเมนต์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ